สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้วันหวยออกลงคลิปไปหลายคลิปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หวยมาแรงในช่องเจ๊แดงบ่ อืมช่องพหัสเพิ่นมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมาแห้งเนาะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาแห้ง ตามความหวยมาแรงช่องเจ๊แดงนี้ รู้สึกว่าจะเป็นเก้านะคะเป็นเก้าเก้าบน เก้าติดบน แต่ว่าสี่กับมาเจ็ดกับมานะคะแต่ว่าความฝันเจ๊แดงนะฝันเมื่อคืนนี่ ฝันเกี่ยวกับปู เลขปู เก้าเจ็ดสองเนาะ เก้าเจ็ดสอง ซึ่งเฮ็ดหกประตู สองเจ็ดเจ็ดสองเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า สองเก้าเก้าสองเนาะ มื้อนี้ มาเบิ่งเลขดับดับค่ะท่านผู้ชม เห็นบ่ กลับไปเบิ่งเดี๋ยวเจ๊แดงสิให้ให้เบิ่งเนาะ เอาเลขแม่นเอาเลขนั่นเลขแม่นนะเลขแม่นแม่นมันก็ มักไผมักมันเนาะค่ะแต่ว่าท่านที่ซื้อก็พิจารณาเลขดับ แต่ว่า ความดับนี่ย้อนแต่เจ้าดับนี่ล่ะมันถูกนะดับหนึ่งห้า เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมอวยอวยขึ้นให้หน้าจอทั้งนี้ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเก้าสองสี่หกศูนย์ห้าเก้า โอ้ห้าเก้ากระดับ ห้าเก้าดับอ๋อดับล่างดับล่างนี่คือดับล่างเด้อค่ะดับล่างเด้อ ดับล่างหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเก้า สองสี่หกศูนย์ห้าเก้าหกห้าเจ็ดเก้ากระดับล่างนะ โอ้ สี่หกแปดเก้ากระดับล่างแปดหกดับล่างแปดเจ็ดดับล่าง เจ็ดเจ็ดดับล่างศูนย์สี่ดับล่างห้าห้าดับล่างสองสองดับล่าง เนาะหกเจ็ดดับล่างสองแปดดับล่างแปดศูนย์ดับล่างสี่แปดดับล่างสี่เจ็ดดับล่างสองเก้าดับล่างสองศูนย์ ดับล่างสองหกดับล่างค่ะ ก็เหลือแต่สองเจ็ดไม่ยังไม่ดับหนึ่งเจ็ดก็ยังไม่ดับเนาะ ว่าพูดถึง เลขมาณตอนนี้ของเจ๊แดงข้างล่างมาเจ็ดเนาะ วิจารณ์แล้ววิเคราะห์แล้วว่ามาเจ็ดแต่ว่ามาบนได้ เนาะ เจ็ดนี่มาบนมาล่างได้ค่ะแต่ว่าเก้านะมาแน่นอนข้างบนเนาะ เก้ามาแน่นอนติดเก้าแน่นอนศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเก้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี้เป็นได้ทั้งบนล่างนะคะ เจ๊แดงขึ้นหน้าจอขึ้นขึ้นให้เด้อเลขกันนั้นนะ เลขดับล่างเนาะค่ะเนาะไปพิจารณา ดับบ่ดับสร้างดอก เอาเอาไว้ เอามาบอกในงวดนี้งวดหน้าจักสิได้บ่ได้เด้อค่ะเบิ่งไว้ งวดหน้าอาจจะไม่ได้หรืออาจจะได้วันหวยออกนี่แหละเนาะ วันหวยออกก็ซื้อไปแล้วจะมาดับอะไรตอนนี้เนาะค่ะเนาะคือดับล่างเนาะค่ะนี่ตัวนี้คือดับล่างอยากจะบอกเอาตัวถูกบอก เอาตัวถูกก็ เลข เจ๊แดงเลขสี่แม่ แม่วันเนาะเพิ่นให้สี่เจ็ดซึ่งตรงกันกับ นั่น วาสนาผ้ารวย ค่ะ ห้าเก้าเก้าห้า นี่เบิ่ง เบิ่งบ่ถนัด เอานี่ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ มาแรงทุกสำนักกันน่าสิมีเก้าห้านะคะเก้าเจ็ดเนาะ นี่เก้าเจ็ด เนาะ เจ๊แดงซื้อหยังฮะ ห้าเก้าเจ็ดเหรอหลักร้อยแม่นแม่นไหม แม่นไหมห้านะ เป็นห้าบ่ น่าจะเป็นแปดหรือสี่นะเจ๊แดงว่าต้องเป็นแปดหรือสี่เนาะ ถ้าออกตัวนี้เนาะ เลข มาใหม่ค่ะ วันหวยออกดับหกสองสามบน หกสองสามบนค่ะ นะคะ หวยไม่มีที่มานะคะตัวนี้นะ เลขเจ๊แดงฝัน ตรงกันเก้าเจ็ด ตรงกันเก้าเจ็ดเนาะ สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดมาแห้งค่ะในตอนนี้เนาะ สี่เจ็ดก็มาแรงหนึ่งเจ็ดก็มาแรงเนาะ นะคะ ขอให้รวยๆไปน้ำกันค่ะ เลขฝันเจ๊แดงเนาะ เลขฝันเจ๊แดง ดับหกสองสาม ขอบอกว่าเมื่อเลขออกจังสีได้เด้อค่ะนี่ถ้าเลขออกมากนี่ บ่ต้องถามเนาะ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเก้าเจ็ด ห้าเจ็ดบนซื้อได้บนล่างนี่เนาะ ถ้าจะรอชุดนี้ไม่ต้องรอนะคะนอกจากวันที่หวยออกเท่านั้น เนาะ แล้วก็ เลขวันหวยออก เอาเป็นชื่อว่าเลขวันหวยออก เอาเลข ล่อ ขอไข่สันตัวเนาะเลข วัน หวย ออกกันแล้วกัน ถ้าผู้ใดก็จำได้เนาะค่ะเนาะ เลขวันหวยออกก็แล้วกันค่ะ เนาะ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเก้าเจ็ด จำไว้เด้อค่ะเด้อ ซึ่งตรงกับวาสนาพารวยเอาเป็นว่า เลขปูดำเนาะค่ะเนาะ เลขตัวนี้ กับเลขปูดำนะคะ เก้าเจ็ด ตรงกันก็เลขเจ๊แดงเลยเนาะ ดับแม่สาว ก็ตรงกันนะคะดับเก้าสองข้างล่างเนาะ ตรงกันดับเก้าสองข้างล่าง สี่เจ็ดก็ดับข้างล่าง นะคะ สี่เจ็ดดับไปแล้ว เลขมาแห้งตัวนี้ค่ะ เลขศูนย์ห้าเลขห้าเก้าปูดำนะคะเก้าห้าปูดำขอให้แตกสามตัวตรงเนาะค่ะเนาะ ขอให้แตกสามตัว เซียนอุตรดิตถ์กับเจ็ดเก้านะคะ เซียนอุตรดิตถ์ก็เจ็ดเก้า หวยมาแรงเนาะค่ะเนาะ เอาที่หวยมาแรงเนาะ อาจารย์ท่องฟ้าขาด ก็ให้เก้า ข้างล่างสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดกันสองแปดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญถ้าเก้ามา เออตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน นี่ค่ะหนึ่งเก้าศูนย์เก้าคือกัน นะ ผู้ใหญ่ใจบุญ ข้างล่างเพิ่น หกหาถูกตัวดับข้างล่าง ที่เป็นสองแปดบ่ ถ้าสองแปด อ๋อ เจ็ดหก สองแปด สรุปว่า เลขช่องเจ๊แดง อันนี้ก็เจ็ดเก้าเด้อค่ะเจ็ดเก้า อันนี้ก็เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเม็ดเดียวนะเวลานี้ค่ะ สรุปให้ว่าไม่มีสามตัวนี้นำเจ็ดกับเก้ามา อันนี้แม่วันเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า มีแต่สี่ อ่า เจ็ดเก้านี่ก็เก้าศูนย์ปู่บุญมีเนาะ เก้าศูนย์ก็ถูกอยู่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดข้างล่างค่ะ เอาจานตีแปดริ้วศูนย์เก้าเน้นศูนย์เก้า นะคะ เนาะ นี่คือบน ศูนย์เก้าเอา ฟันท่งให้ เนาะ ตัวคัดตัวเด่นเก้าหนึ่งอ้าวตรงกันนี่นะ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ตัวเด่นนะคะ เก้าห้าแม่กัลยายังมีเก้าห้าเลยค่ะ แม่กัลยามีศูนย์เก้าด้วย มีเก้าห้าด้วย เจ้ารับกิน เจ้ารับกินสองกับหกค่ะ อันเรียกปูดำเนาะ ปูดำ ศูนย์ห้าแปด ห้า อันนี้กาแฟดำ กาแฟดำก็ยังมาให้ นี่ค่ะ กาแฟดำ ก็ยังมีให้อยู่ ศูนย์เก้าข้างล่าง ไม่มีไม่มีแปดเก้าเนาะ ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด เอาสรุปว่า เลขช่อง Jedank ข้างล่าง น่าจะมาหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะคะ เจ็ดมาข้างล่างเก้ามาบนค่ะ สรุปว่าเก้ามาบน นะ วาสนาพารวยกับเก้าห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด อ่ะน่าจะแปดห้าเก้าตัวเด่นๆนะ Jedank สรุปว่าแปดห้าเก้าสี่ห้าเก้า ไม่งั้นก็สี่เก้าเจ็ด ไม่งั้นก็แปดเก้าเจ็ดค่ะเนาะ เอาขอให้ท่านรวยๆถูกหวยไปน้ำกัน นะคะ ตัวเด่นตัวดังตัวเด็ด สรุปว่า สรุปว่า เด่นสุดในรอบนี้ก็คือ เก้าเจ็ดกับห้าเก้าติดบนนะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าข้างบนนะ เก้าห้าห้าเก้า นะ ข้างล่างติดเจ็ดนะคะ ข้างล่างติดเจ็ดค่ะ สรุปตัวเลขเด่นบน เก้า ล่างติดเจ็ดนะคะติดเจ็ดขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้นะจอศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด นะคะครีมหนึ่งชุดประกอบด้วยครีมกลางวันครีมกลางคืนสบู่สามรายการนี้เนาะเลือกสบู่ขาวก็ได้สบู่ส้มก็ได้แล้วบำรุงแคลเซียมด้วยกระ เข่าปวดคอปวดเข่าคอต่างๆเนาะค่ะเนาะปวดบ่ได้ย่างบ่ได้นะคะปวดเข่าปวดร้าวกระดูกเนาะ ก็ บรรเทาเบาบางแล้วก็หาย หายบวมค่ะ แล้วก็ตัวนี้บำรุงสายตานะคะตาฝ้าฟางน้ำตาไหลยามมื้อเช้าขี้ตาไหลเนาะค่ะก็กินได้ทานได้เลย อ่าขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรักษาสุขภาพร่ำรวยมีเงินมีทองใส่เมื่อแลงถูกเลขกันทุกผู้ทุกคนค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ